สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีเด้อ <laughs> กินข้าวไข่ลูกเด้อพี่น้องเด้อมา กินไข่ลูกน้องกัน
คนน่ะกินแล้วแหละปั้นแล้วแหละ
อืม
มาอ่านนั่น มาอ่านคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยคอยอ่านคอมเมนต์นี่แหละ คอยอ่านคอมเมนต์คอย
ฮ้อนขนาดเลย
ไล่กดหยัง
พูดว่าฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า อะสบายดีพี่น้องลูกหลานมาทุกผู้ทุกคนเด้อ กินข้าวน้ำแม่มอนเด้อ บ่บ่เอออาอาดอก เจ้านะ บ่มีเออเอออาอา บวกประมาณเดียว
อยากซะบ่
กินบ่ไข่เนี่ย
ก็เคยกินเจล
เอาไปกินแจ่ว
เอาเข่ามาพี่ไหม
สิจ้ำบ่แจ่วฮะ
เข่ามาพี่นะ
เอา
บ่ได้ มานั่งนี่
ต้องให้จับเลยโทรศัพท์
อืม
ยักอาทิตย์หนึ่งมันก็ลืมแหละ ท่านให้เบิ่งแล้วก็อยากเบิ่งเลย
อืมมันเบิ่งหน่อยหนึ่งเออเออเบิ่งเอาน้ำมาให้
กินน้ำ ท่านให้เบิ่งแล้วก็อยากเบิ่งตลอด ไม่ต้องเบิ่งแล้วบาดนะ ต้องให้ละโทรศัพท์นะ
เบิ่งก็เบิ่งได้เลย ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยคลิปมื้อเช้านี่
ต่อไปก็แค่นั้น คนมันอยากเล่า
แต่ก็ตอบ เขาก็ยังถามถามมาได้เขาก็ยังถามตอบ
ให้บักกะหน้าเตะปากแต่ถ้าบ่เตะปากใหญ่หมอนนะคนว่า ก็อ่านเบิ่งในคลิปแม่น้อย อ่านอยู่คลิปพวัน เดี๋ยวก็สื่อกับครอบครัวตัวเองนั่นแหละ
สอนแนวนั้นบ่สอนคน
อืม ทำเอาไปนะ
สอนให้คนนั้น
อืม
ทำลายร่างกายกัน
เอาก็คนบ่ดี
สอนแนวบ่ดี
คนมันใจบอด มันสิบ่เว้าได้กินข้าวนี่ เกิดมีเว้าอยู่แล้ว บุคคลที่ว่าไปนั่นนะมันใจบอดบ่แม่นมันตาบอด ถ้ามันตาบอดเนาะจิตใจมันสะอาดนะ มันจะบ่เว้า อันนี้ในจิตใจมันสกปรก มีแต่คราบขยะในจิตใจมันนะ ใจมันบอด น้องเอ้ยคนที่เม่นมาแบบนั้นนะ พวกบเตะปากยายหมอนเพิ่นว่านะ กาหน้า ผู้ดีแท้ๆนอกกันในครอบครัวเขานะ อยากให้เอาลองเบิ่งเด้อมาเอาเบิ่งเด้อ เอาไปทำผัวเด้อ
สอนก็ต้องสอนแนวดีแต่ว่า
อืม
เออ ไปแลน ไปหาคนใหม่เพื่อเจอคนดี สู่เดินทางหน้าเด้อการสอนคน
อืม อืมคือแม่นเนี่ย
อืม สู่ๆเด้อ ตั้งมุกตั้งใจเอาเด้อหล่ะเด้อ
อืม
การสอนคน
นับหนึ่งไม้เด้อล่ะเด้ออืม
อืม
อันนี้ถือว่าเก็บดอกไม้ห่วมต้นกันบ่แม่นเนื้อคู่เฮา
อืมบ่แม่น
อืม
บุญสร้างมานำกันส่ำนี้
มันสิอึดหยังแนวความอยากเว้าดีๆแม่นบ่
เออ บ่ได้อึดนะ
มันอึดแนวดีๆสิอยากออกมาเว้าฮะ
ในไปตีมันโลดขาโลดโอ้ยสมพอดีเพราะว่า
อืมบ่จำ อืม
อืมบ่ทึกแนวนั้นน่ะ
ตายจ้ะคัดกะหน้าลงมือกับมันยายหมอนนี่จักสิซ้ำใดกะหน้านะบ่ซื่อๆเลย อืม มันไปลงมือ พี่ข่อยนะเอาไปพลอยตีมันจะไปพลอยหัก กันพลอยพลาดมันนะ มันกล้าลงมือใส่ข่อยดอก นี่เสียเมียนะความเสียใจของข่อยนะ คือมันด่าอี
ด่าเมียด่าหยังยังว่าสถานหนึ่งได้
ด่าโคตร อืม อืมพิษกับเมียก็คือด่าเมีย ต้องด่าแม่เขาไม่ต้องด่าเจ้าโคตรลุงตา สิ่งที่มันผิดนักนะ
ผลงานที่สร้างกับเจ้าได้เซิงกันหั้นเด้ว่าซั่น ว่านั่นนี่ก็เว้ามา การเซิงกันสำหรับคนที่เม่นนี่คือผลงานบ่
ผลงานมันน่ะ
อือเนาะ
มันได้เทิงกันมันว่าผลงานมันได้
ข้อยสิบ่ได้ว่าผลงานได้การเซิงกัน
อืม
<laughs>
ผลงานที่ดีของมันแหละนะมันจังเม่นไปนั่นน่ะ
อืม
ไม่ใช่ป่ะ อืม
ผลงานกาหน้าก็ได้เซิงกันหั้นเด้ว่าซั่นเด้ เว้าแนวนั้นก็เว้าโอ้ย
เอากับ
คนบ่ได้คิดแนวใดเนาะ
อันนั้นน่ะมันเว้าแต่มันเองแก้คัดมันคันมาสั่นก็เรียกผลงานนะมันก็เรียกว่าผลงานเวลามันคันน่ะมันให้ผัวมันเทิงอะนะผลงานของผัวมัน อืมแก้คันให้มันเด้แล้วเด้
การที่เอามาเป็นผัวก็บ่ได้แม่นว่า
แม่นบ่
<laughs> อยากมีแต่ตัวนั้นโอ้ย กะ อีกคนหนึ่งถามมาว่า คันว่าฮู้ว่าเขาบ่มีตั้งแต่แรกหั้นเอาเขาเฮ็ดหยังก็เพราะฮักกันจังเอาเนาะ
อืม
เพราะฮักกันจังเอาเพราะอีดูสงสารกันฮักกันแพงกันจังเอาเอามาแล้วก็ต้องสร้างครอบครัว
อืม อืม
ช่วยกันทำมาหากิน
อืม
จังเอา
นั่นแหละ ซอยกันเฮ็ดซอยกันหา
บ่แม่นว่าเออแต่ว่าเฮาฮู้เต็มอกแล้วว่าเขาเฮาบ่มีหยัง อืมแต่ว่าพอเออเอาเพราะหยังก็เพราะฮักหั้นแล้ว
เขาก็เอาเนาะ อืม อืม
จังเอา อืม
เอามาก็สร้างช้าเนาะ
พร้อม สร้างสาดูแลกันหรอวะดูแลลูกเมีย
อืมเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าช่วยกัน
อืมตัวใดเจ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเจ้าเป็นผู้ชายก็สิเอามา เป็นหยังคือเอาผู้ชายคันว่าเจ้า มีแล้วจะเอาเฮ็ดหยัง แนวที่ข่อยอันเฮ็ดบ่ได้แนวที่ขาดก็คือครอบครัวก็คือผู้ชายในเฮือนในซานมันบ่มี มันก็ต้องมีแม่นบ่ เอฟ ซี ก็แนะนำแนวนั้น เฮือนก็แล้วแหละโอนเอ้ยสร้างครอบครัวซะ อืม ผู้เพิ่นดี ผู้ชายมีผู้ชายอยู่ในเฮือนน้ำซานก็ดีได้พอได้ซอยแห้งอัน สิ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็เขาเฮ็ด
นั่นนะคะใส่เหือแห้งเขาผู้ชายนะลำชายนะใส่เหือแห้งเขา
แนวนั้น แต่ในเมื่อเอามานะเฮาบ่แม่นว่าสิให้มาทำลายร่างกายเฮา
ทำลายจิตใจ
ทำลายจิตใจเฮา แม่นน่ะวะ
เราพูดอยู่แล้วทางนี้ก็ไม่ห่างลูกติดเนาะ
อืม
แม่นบ่
ก็หับได้ทั้งสองฝ่ายเขาก็หับข่อยได้
ก็ต้องหักได้ อืม
ข่อยก็หับในสิ่งที่ว่าเขาบ่มีได้อืม เขาก็หับในสิ่งที่ว่าเออข่อยเป็นแม่ฮ้าง มีลูกมีผัวมาแล้วได้
นั่นนี่มาอยู่น้ำเขาพามาสร้างแม่เขาพามาสร้างลูกเขานางนางลุง
อืมบ่ได้
ไม่ได้หักเลยกับนางลุงนะ มันมีความหักเลยแต่ก็ไม่เขานะก็มีความหักเลย ถ้าแม่มอนสังเกตไปนะ มันเห็นแม่มานี่นะ แบบใจมันต่ำตึก คนผู้นี้นะ บ่ฮู้ว่า เหตุผลอย่างมัน แล้วก็บ่เคยขอมัน แล้วก็บ่เคยเว้าให้มัน กินเหล้ากินเบียร์กินหยังก็บ่เคยเว้าให้
คนที่หยิบ ยื่นข่อยยาม เงินขาดเคินเล็กๆน้อยๆก็เอานำแม่ เฮาสิไปกล้าเอาบ่สิกล้าถามเอาบ่นำปู่นำย่า
อืมสิกล้าไปยืมบ่ได้ผัวเมีย
อ้อ
นอกจากแม่ตัวเอง
บ่กล้าแหล้ว บ่มีดีก็ยังบ่ได้ยังบ่เคยคิดเลย หากู้หายืมทางอื่นคันบ่มีอะดีก็ได้ อืม จักสิว่าแนวใด เว้าหลายก็มันละเอียดอ่อนเด้อครอบครัวสิบอกซะ
คันคนมันคิดแท้นะคันคนมันมีสำนึกแท้นะ เมียน่ะยืมเงินแม่เฒ่ามาใส่นะมันอายแล้วนั่นบ่ตัวบ่กุมลูกกุมเมียบ่กุมลูกสาวเขา อืมหายืมหม่องนั่นหายืมหม่องนี่ยืมน้าแม่ อืมมันมาอายบ่ล่ะ เป็นเคยมันต้องอายมันต้องมีจิตมีใจต้องสู้ต้องเฮ็ดให้เมียกูบ่ให้เป็นหนี้เป็นสินต้องหาเงิน
เขาบ่มาเขาบ่มาเซ็นพ่อบ่มาแม่ก็บ่มา
บ่ได้ว่ากันบ่ละมื้อนี้เป็นได้มื้อนี้ฮะ
เขาบ่มาเขาอายเขาถ่ายมันเรื่องซาลงก่อนเขาเว้านะ ถ้ามันเรื่องมันเย็นลงก่อนเย็นกว่านี้ก่อน
เนาะ
จังยาจังไปเฮ็ด
บ่แม่นว่าให้มาเถียงกันบ่ได้มาผิดกันเลยนะ งานแค่จะขอลายเซ็นมันซื่อๆได้
หมอมันยังฮ้อนอยู่เขาว่าแนวนั้น จะบ่เข้าไปจะบ่ไปเลยเขาว่าแนวนั้น
บ่ได้มาให้เถียงกันได้มีแต่ว่าสองคนผัวเมียตกลงปรงใจกันแล้วก็เอ้า
มันยากไปฝั่งลาวพี่น้องบ่คือฝั่งไทย
ข่อยเจ้ากับพ่อแล้วล่ะอืม
ขึ้นไปอำเภอแล้วก็จดจดทะเบียนหย่าโลดบ่ได้ยากโสดได้สองคนน่ะนะ
ก็เซ็นปะกระโดดแค่นั้นนะ
ฝั่งลาวผัดมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องเป็นไผสักขีพยาน
ธรรมดานะ
อืมฝั่งลาวน่ะ ไทยสำบาย
แต่สบายได้ทางนั้นนะเออเขาจะมาข่อยมาหาข่อยเด้อมันก็มีอยู่หลายคน มาอยู่น้ำอ้ายมาอยู่น้ำพี่นะเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเดี๋ยวพี่จะดูแลให้ดีนะยิ่งไปได้ทางนี้ก็ได้ คนลาวหลายคนได้ไปเอาผัวไทยนะก็ได้ บัดมามาโตได้ลูกน้ำกัน มาเออน้องคนนี้เบ้าให้ บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยนะ
บ่อันนี้มันก็ผู้โชคดีก็โชคดีผู้ได้ดีก็มี ผู้โชคร้ายก็มีว่าซั่นซะคือกันกับอันคนไทยไปเอาทางต่างประเทศนั่นแล้วผู้โชคดีก็ดีเนาะพี่น้อง
หักแต่ว่า
ผู้โชคร้ายก็โชคร้ายมันก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้ว
ก็เสี่ยงเขาแหละ คันบุญมีก็ถือว่าได้ผัวดี
มันก็แล้วแต่บุญวาสนาแหละ
อืม คันบุญบ่มีก็ได้ผัวเร็วทางนั้นก็ คือนางมนต์เนี่ยเราได้ผัวดีนะเขาบอกแจ้งลูกเคยก่อนเท่าเท่าเพชร สิบแปดปีแล้วเขาอยู่ด้วยกัน เขาก็ไปนำกันเขาก็ผิดกันเขาก็ด่ากันอยู่ เขาก็ดีนำกันเขาให้กันเนี่ยบ่พอสามสิบนาที บ่ได้มัดมือเลยนางมนต์กับบ่เพชร ดีกันแล้วไปตลอนตลอนแล้ว อืม คู่สู่ชีวิตนี่เขาว่าคู่สู่ชีวิต ทุกทุกน้ำกันมีมีน้ำกัน พร้อมพากันจับมือเดินไปใช้ก็ไปน้ำกันผัวเมียแม่ลูก เห็นบ่ ข่อยภูมิใจตัวนี้นะเขาเห็นลูกนะ
เขาบ่ถิ่มกันว่าไง
อืมเขาบ่ถิ่มกัน
นี่ว่าเขาหักเขาแพงกัน เดี๋ยวอย่าเอาข่อยหันไปเกี่ยวของเรื่องข่อยกับไอ้เคยนะก็
เขาหักกัน อืม
คือเอาไปเกี่ยวของอันนั้น มันบ่มีในหัวมันบ่มีมันบ่ได้เคยเกิดขึ้นว่าซั่นซะ
ลากินบ่ล่ะกินไข่เหลืองบ่
ใหญ่ๆกันเบิดแล้ว สิเว้าแนวใดมันบ่ดีออกมาสิเว้า
เอาแล้ว มันก็เป็นนั่นน่ะ หืม คนที่มันคิดเม่นแนวบดีนะก็สมองมันก็มีแต่แนวบดี ถือว่าครอบครัวมันเป็นแนวนั้นมันจะมาเบาให้เฮาแนวนั้นแนวนี้นะ
มันก็มีเบิดนั่นแหละคนจิตใจแนวนั้นเนาะ
อืม
มันมีกลุ่มกลุ่มที่อิจฉา
สร้างบาปสร้างกรรมเข้าครอบครัวตัวเอง
มันมีกลุ่มดีกลุ่มอิจฉาสัตว์มันสิมีนรกสวรรค์ซะบ่แบบนั้น
คนหันเว้าในได้ให้หมู่ คำที่เว้าออกมาเนี่ยเขาตัวเองมั้ย
บ่ไม่เบิ่ง
คือกันครับเว้าให้ลูกเขาเจ้านะเห็นลูกเขาตาบอดบ่พิการบ่เฮ้ยลูกฉันสิกูน่ะเขาได้ลูกมาแบบนี้กูบ่เลี้ยงดอกมี คนสุดท้ายมาถือลูกตัวเองปั๊บ อืมพอได้ลูกมาถือลูกตัวเองปั๊บมีนะเนี่ยแม่มอนเห็นเลยนะ เรื่องเล่าให้คนเนี่ย ก็เล่าให้ลูกคนอื่นเขาเอ้ยมันลูกคนนั้นนะ ไปอยู่ร้านอาหารเป็นไปจ้างเป็นกะหรี่ อืมสุดท้ายมาถือตัวเองเบิดอืมตกใส่ลูกตัวเองหมด ของอันนี้นะมันส่องบ่เห็นอย่าสู่เว้า อนาคตคนมันบ่แน่นอน มีดีก็มีสัวเคียงๆกันไป สัวได้ก็ดีได้ดีได้ก็สัวได้ เศรษฐีก็เป็นทุกข์ก็มี คนทุกข์ก็เป็นเศรษฐีก็มี อย่าไปมองในแง่ลบ คนเฮาน่ะ
เบิ่งจักโมงแล้วสวยแล้วนี่ป้าสิบโมงแล้ว โมงแล้วนี่เอ้ย สิบสามแล้วไปซะ
อืม เอา โอเคคลิปนับนะรอได้เด้อ <laughs>